นี่ฉันเป็นแค่คนคั่นเวลาหรือเปล่า ไม่มีใครบอกคุณว่าคุณจะเป็นรักคั่นเวลาของใคร แต่ผมมีสัญญาณที่จะบอกคุณ 7 อย่างครับ ข้อ 1 ครับ เขาเพิ่งเลิกกับแฟนมา คนที่เพิ่งเลิกกับแฟนมา คุณมีอัตราเสี่ยงสูงมากที่คุณจะเป็นตัวคั่นเวลาของเขาครับแม้ว่าเขาจะบอกเขาชอบคุณมากแค่ไหนก็ตามนะฮะ คุณมีโอกาสเสี่ยงสูงมากนะฮะนี่ข้อ2ฮะอะไรก็พูดถึงแฟนเก่านะฮะ นึกถึงไปที่โน่นที่นี่ที่นั่น เจออย่างนี้นะฮะ เจอแบบนี้คุณเตรียมใจไว้ได้นะครับ มันนึกถึงแต่แฟนมันอย่างเดียวนะฮะ ไม่ต้องไปคุยต่อแล้วครับ อันนี้ยาวนะครับ ข้อ3ปึ้งนะฮะ ไม่อยากเปิดตัวความสัมพันธ์ระหว่างเราให้ใครรู้นะครับ จะโพสต์ลงโซเชียลอกมา ถ่ายรูปกันหน่อยนะแจ๊กแจ๊กแจ๊กนะฮะ ไม่ถ่ายเลยนะครับ ไม่เอานะ รูปผมห้ามลง และเขาไม่โอเคที่จะเปิดเผย มันเป็นการแทงกักอย่างหนึ่งนะครับ ข้อ4ครับ ปึ้งนะฮะ4แล้วนะฮะ เจอแฟนเก่าเขาโดยบังเอิญ คุณคงไม่เชื่อใช่ไหมเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงนะครับ ในทุกยุคทุกสมัย เมื่อใครสักคนหนึ่งเพิ่งเลิกกับแฟนมานะฮะ แล้วมีแฟนใหม่ เหตุการณ์มันไม่น่าจะบังเอิญ แต่มันก็บังเอิญได้ โอ้ถ้าเคสนี้ที่เกิดขึ้นกับคุณนะ ไม่ต้องแปลกใจ บังเอิญไม่พอแต่บังเอิญหลายครั้งนี่เครียดนะครับ เพราะว่าเวลาที่บังเอิญหลายครั้งเนี่ย มันบ่งบอกอะไรได้บางอย่างว่าเขากำลังใช้ตัวเราเนี่ย เป็นเครื่องชดเชยความผิดหวัง เพื่อโชว์ประชดแฟนเก่า ข้อ5ครับผมปึ้งนะฮะพอถามสถานะนะครับว่าเราคบกันแบบไหนนะครับ สิ่งเดียวที่เขาตอบคือความเงียบ หรือว่าเขาก็เลี่ยงที่จะตอบครับ เผลอๆก็อาจจะบอกว่าไม่เป็นไรกัน ไม่คิดอะไร นะครับ ยังไม่พร้อม แต่คุณชอบเขา คุณรักเขา คุณโอเค คุณอยากเอาชนะใจ แต่บางครั้งการเอาชนะใจคนที่ใช่ในเวลาที่ผิด มันทำให้เขาไม่ใช่คนที่ใช่ของคุณครับ ข้อ6ปุ๊บปึ้งนะฮะสัญญาณในตอนนี้คือเขาขาดใครไม่ได้ แน่นอนนะเขาไม่บอกสถานะกับคุณก็จริงแต่เขาก็ขาดใครไม่ได้ เขาเหงาก็อยากจะคุยกับคุณก็อยากติดต่อคุณ และเราก็คิดเสมอว่าเขารักเรา เขาอยากเจอเรา เขาแคร์เรา เขาต้องการเรานะครับ เพราะว่าในช่วงสภาวะที่เขาเจ็บหนักที่สุดเขาเพิ่งเลิกกับแฟนนะคุณ คนที่มัน ผมไม่เคยเปรียบเรื่องของความรักนะเหมือนเป็นเรือนะ แล้วคนที่เขาอยู่บนเรือเนี่ยนะ อีกคนนึงเนี่ยที่เรือมันกำลังอับปางเนี่ย เราก็ต้องกระโดดลงจากเรือถูกไหมฮะ เรือมันแตกเขาก็ต้องว่ายน้ำไปหาที่เกาะ จะเป็นซุงจะเป็นท่อนอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งคุณเหมือนจะเป็นท่อนอย่างหนึ่งอ่ะ คุณแปลเองแล้วกันเป็นท่อนอะไรนะครับ <laughs> ท่อนไม้แล้วกันโอเคลอยมา คนที่มันจะจมน้ำตายมันต้องคว้าไว้ก่อนถูกไหมครับดังนั้นในช่วงเวลานี้ที่เขาเพิ่งเลิกเนี่ย เขาจะหาที่เกาะให้ได้หรือเขาอาจจะประชดแฟนเขาก็ได้แต่เขาจะหาที่เกาะเพื่อที่เขาจะทิ้งแฟนเขาให้ได้และเมื่อเขาเกาะเสร็จปุ๊บนี่คือเขาหวังตอนนั้นจุดประสงค์ของเขาคืออะไรคุณฟังดีๆ จุดประสงค์เขาคือหาที่เกาะหาที่เกาะกันไม่ให้ตาย ให้รอดตายเท่านั้น นั่นคือ ที่เกาะไม่ใช่ที่ที่จะทำให้เขาเติบโต ความรัก จะรักกันต้องเติบโตไปด้วยกันนานๆแต่ถ้าคุณเป็นเพียงแค่ขอนไม้ให้เขาเกาะกันตาย ไม่มีการเติบโตปุ๊บสุดท้ายคนเขาก็ไปจากคุณ ข้อ7ครับผม บ่นอย่างเดียวชีวิตฉันโดนทำร้าย คุณนั่งคุยกับเขาเขาเอาแต่พูด เรื่องแฟนเก่าไม่พอเขาพูดถึงแฟนเก่าในทางที่ไม่ดีเขาเป็นเหมือนกับผู้เคราะห์ร้ายหรือผู้ถูกกระทำหรือเหยื่อคือเอาแต่โทษคนอื่นน่ะง่ายๆข้อ7น่ะถ้าคนที่คุณคบเอาแต่โทษแฟนเก่าโทษแฟนเก่าโทษแฟนเก่าไม่ต้องห่วงหรอกครับเขาเป็นผู้เคราะห์ร้ายของโลกนี้ เขาจะตำหนิทุกอย่างบนโลกนี้รอบตัวเขา ดังนั้น ถ้าเขาบ่นว่าชีวิตเขามันแย่มันก็คือสิ่งที่เขาขาด สิ่งที่ใครสักคนหนึ่งขาด ถ้าคุณอยากได้ความรักจากเขา แต่เขาเป็นคนที่ขาดความรัก คุณอย่าเข้าใจผิดว่าคุณจะได้ความรักจากเขา และคนที่จะให้ความรักกับคุณได้คือคนที่ต้องรักตัวเองก่อน ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ ปึ่งปึ่ง ปึ่งจ้า